สวัสดีค่ะこんにちはนานานะคะ วันนี้นะคะนานะกับปูจังจะขออาสาพาทุกคนไปนั่งชิลกับคาเฟ่สไตล์อังกฤษ ย่านสุขุมวิท 50 กับร้านที่มีชื่อว่า laff cafe ไม่เพียงแต่บรรยากาศที่อบอวลไปด้วยความผ่อนคลายชวนนั่งเล่นเท่านั้น แต่อีกหนึ่งจุดเด่นของ laff cafe เนี่ย คือการเสิร์ฟกาแฟรสชาติดี คู่กับเบเกอรี่โฮมเมดที่ลงมืออบเองทุกชิ้นเลยค่ะทุกคน
ฝากอาหารหน่อยค่ะ อันนี้มีเมนูอะไรแนะนำบ้างอะคะ
ถ้าทานเป็นพวกกาแฟนะครับ ถ้าพวกกาแฟก็จะตอนนี้จะมีเป็นตัวกาแฟราสเบอร์รี่นะครับแล้วก็มีผสมน้ำครีมด้วยครับ
อืมงั้นเอาอันนี้ที่หนึ่งค่ะ แล้วก็เอาเป็นตัวถ้าอยากกินเป็นโซดาเป็นตัวไหนแนะนำไหมอะคะ
โซดาก็จะมีเป็นคลับโคล่าครับผม
อืม
โซดาครับ
อืม
นอกจากนี้เราก็จะมีเมนูแนะนำอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวคอมบูชาครับคอมบูชาก็จะเป็นพวกชาหมักครับ
อ๋อ อ๋อถ้าเป็นขนมอย่างเงี้ยค่ะอันไหนเป็นตัวแนะนำอะคะ
ชา ก็จะมีเป็นอัลมอนด์ครีมครับผมหรือว่าถ้าอยากทานเป็นแบบเอาคาวหน่อยก็จะมีเป็นซอสเทคครัวซองหรือว่า
อืม อ๋อ
spinach ครับ
เราเอาเป็นอัลมอนด์ครีมดีไหม เอาเป็นอัลมอนด์ครีมมาอันหนึ่งค่ะ
เป็นอุ่นร้อนทานด้วยนะ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะแล้วก็มีอันไหนอยากกินอีกไหม ไม่
เค้กก็อร่อย อยากเชียร์
จริงเหรอเค้กก็อร่อย
จะมีแครอท
เค้กแครอทอันหนึ่ง
ได้
แค่นี้นะคะ
ตอนนี้นะคะอาหารเราก็มาถึงแล้วค่ะทุกคน
อ่าโอเค
เออ
ก็คือบรรยากาศร้านค่อนข้างเงียบเนาะทุกคนก็คือเหมาะกับการแบบมานั่งทำงานตอนกลางวันหรือว่ามานั่งจิบกาแฟอะไรอย่างเงี้ย
เออบรรยากาศร้านเงียบมาก เออ อืม
ก็ตอนนี้เราสั่งเป็นครัวซองค่ะแล้วก็เขาบอกว่าแนะนำวันนี้ก็คือเป็นเหมือนเค้กแครอท
อืม เค้กแครอทใช่
อืมใช่คือปูอะเป็นคนชอบกินแครอทเว้ยอะไรเห็นอะไรที่เป็นแครอทก็คือแบบหยุดไม่ได้
อ๋อ อืม
โอเค
อย่างเมนูน้องบัวของคืออะไรเอ่ย
ก็คือเหมือนกับมันเป็นช็อตแล้วก็จะมีในส่วนของพวกแบบราสเบอร์รี่ซอส
เอสเปรสโซ่อืม อืม อืม
ก็คือเหมือนมันมีการ
อ๋ออย่างของพี่เนี่ยมันเหมือนแบบเป็นชาแล้วเอามาสกัดอะไรสักอย่างจำชื่อเมนูไม่ได้เดี๋ยวใส่ไว้ให้นะคะทุกคนแต่ว่า
ก็คือเหมือนมันเป็นบ๊วยป้าแล้วก็เอามาสกัดเออ
เออใช่ เอาไปสกัดแต่ว่าวิธีการกินเนี่ยเขาจะไม่ให้หลอดมานะคะทุกคนเขาคืออยากให้เราอะสัมผัสกับแบบหลอดแบบว่าฟองของมันโดยตรงก็คือให้ดื่มลงไปอย่างนี้เลยนะคะ
อันนี้ก็คือรักโลกอีกแล้วนะคะใช้หลอดกระดาษ
อืม อร่อยอะเป็นแบบบ๊วยแบบ คือใครชอบกินบ๊วยคือรู้สึกแบบซ่าแล้วก็มันจะมีการใส่โซดาลงไปด้วยแล้วก็รู้สึกแบบว่าซ่าขึ้นมาแล้วก็มีกลิ่นของบ๊วยหอมมากค่ะ
ก็ของปูนะก็คือสำหรับใครที่ชอบกินกาแฟอะก็คือน่าจะชอบอยู่แล้วเพราะว่ากลิ่นกาแฟเนี่ยค่อนข้างเข้มเลยแต่ว่ามันมีส่วนของพวกแบบซอสของราสเบอร์รี่อะที่แบบมากลบแล้วก็มาตัดความหวานแล้วก็มีเปรี้ยวเข้ามาด้วย
อืม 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 อืม
ก็คือถือว่าลงตัว
อืม
เดี๋ยวมาลองเค้กแล้วนะ
มาดูวิธีอันนี้กันดีกว่า
แต่แป้งครัวซองมันมีความแบบ
อืม
กรอบมากเลยนะทุกคน เหมือนเขาจะ homemade นะคะเพราะว่า
อืม
ดูทุกอย่างทำสดใหม่เนาะมันไม่เหมือนกับแบบ
เออใช่ค้างสต็อกไว้นานเนาะอืม
เออ แล้วมันก็ไม่ดูมันดูไม่เหมือนกับของสำเร็จรูปที่แบบเอามา
อืม
mix เอามาทำเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม อร่อยมากเลยอะ
อืม
อันนี้อร่อยมาก ทุกคน กลิ่นแอลมอนด์อะไรอย่างเงี้ยหอมมากแล้วก็ตัวแบบว่าแป้งของมันก็รู้สึกว่าแบบ กรอบนอกแล้วนุ่มในอร่อยมากๆค่ะ
คือปกติอะด้วยความที่ครัวซองอะมันจะมีกลิ่นเนยใช่
อืม
อันนี้ก็คือกลิ่นเนยอะหอมมาก
เดี๋ยวยังไงพวกเราสองคนนะคะขอตัวไปกินก่อนค่ะ นะคะเราก็ได้กินอิ่มแล้วค่ะทุกคนอืม
ใช่ก็คืออิ่มมากตัวเค้กแครอทก็คืออร่อยมากเลยทุกคน
ใช่แล้ว
ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้แล้วก็อยากตามมากินก็สามารถตามมาได้ที่
อืม อืม
laff cafe นะคะ
ใช่แล้วทุกคน
แล้วก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เพื่อนทีด้วยนะคะ
อืม โอเคค่ะทุกคนบ๊ายบาย